สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูทะเลหมอกกันเด้อทะเลโอ้เย็นหน้าหนาวอ่ะ โอ้หนาวอ่ะ โอ้โตหนาวนี่
เขาก็ซื้อเอาเต้นมาเตยตึงดี
มันก็นอนเล่นนี่ก็ได้ตัวใหญ่ไม่ยากอย่าง
ตามมา
ก็นอนในรถด้วยตัว เออก็นอนในรถก็ได้ตัวเฮาอ่ะ เนาะ
โอ้ยหนาวตาย
เขานอนในรถตัว
หนาวขนาดไปลงไปที่จะไปชมอะไรก็ไปดิ
เดี๋ยวเนี่ยพื้นที่ก่อกองไฟเนี่ย
รถจอดไม่นี่เดี๋ยวรถเดี๋ยวมีปัญหารถก่อนเยอะ
มันก็ไปจอดดีๆสิ
ไม่มีที่จอดจะไปจอดที่ไหน
ไปอยู่ข้างถนนเนาะ
เออไปจอดดีๆที่มัน
จอดนอกพุ่น
เออ
มาใช่เนาะฮันหิมฮันแนนหิมกันเขาฮัน
ล็อกยังอ่ะล็อกรถยังอ่ะ
ยังไม่ได้ล็อก
เอาล็อกสิ ของ โอ้เนี่ยน้องไงน้องไง
เดี๋ยวก่อน
โอ้กินปิ้งย่างโอ้หอมอ่ะ กินปิ้งนี่ตรงนี้นะ กินปิ้งย่างนี่เขามาชมบรรยากาศกันฮูบอเพื่อนๆ เห็นบ่ มีบรรยากาศจังเลยวะ เพื่อนๆเอ้ยเบิ่งดิ ดูกันนะคะดูกันนะคะบรรยากาศนะคะ โอ้ยเนาะ เขามีบังกะโลด้วยเปล่า <laughs> เนี่ย บนดอยนะคะเพื่อนๆจ๋าบนดอยนะคะ นี่เห็นบ่ นี่ก็มีที่เซาพร้อมด้วยนะ เขาให้เช่านะเนี่ย เขาให้เช่าด้วยเนี่ย เต้นเนี่ย เบิ่งเด้อบรรยากาศนะคะบรรยากาศนะคะ เนี่ยเขามีให้เช่านะเนี่ยเขามีให้เช่านะเนี่ย เขามีให้เช่าด้วยเต็นท์น่ะใหญ่ๆน่ะ น้องอ้อย เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยน่ะอันใหญ่ๆน่ะ เนี่ยเขามีให้เช่านะเนี่ย เขามีให้เช่าตัวข้างล่างปุ่นน่ะอันใหญ่ๆปุ่นน่ะเห็น
ใช่ถ้าเราจะนอนนอนนอน
นู่นน่ะนู่นน่ะอันใหญ่ๆปุ่นน่ะ
แบบนี้เหมือนโต๊ะนะ
ปุ่นน่ะหลังใหญ่ๆปุ่นน่ะ โอ้โหเดี๋ยวต้องเบิ่งบรรยากาศก่อนนะเพื่อนๆ บรรยากาศแท้ๆเลยนะ
ยายนี่บอกแล้วเมื่อวานบอกให้ซื้อเนื้อไม่ซื้ออะ
โอ้ยบ่ยาก กินไก่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ต้มไก่กินก่อนกินให้มันหมด กินไก่ให้หมดก่อนสิคะคุณ โอ้ไม่ได้เอานั่นมาถ่ายรูปเลยป่ะ เนาะเนาะถ่ายรูปให้หน่อยสิ ถ่ายรูปถ่ายรูป เออชมวิวน่ะ ชมจุดโอ้ยแม่ เบิ่งขาได้ด้วยล่ะ จุดชมวิวหมอกสน
อันนี้เขาจองแล้วใช่ไหม
ไม่รู้สิ โอ้มันน่านอนเหรอเฮ้ย เนาะ นอนมันตรงนี้เหรอวะ นี่แต่นั่นก็ เนี่ยคอยเศร้าแล้วเนี่ย นอน
ที่เราขึ้นมา
ขา
ถนนที่เราขึ้นมา
อุทยานแห่งชาติดอยผาหอปก ไหนไหน นี่ที่เราขึ้นมานี่ใช่ไหม ว้าวว้าวว้าว สุดยอดนะคะไม่ธรรมดานะคะ
ผ้าห่มปก
โอ้โอเคนะคะ